ถ้าไฟท์แล้วเราตายเนี่ยยังโอเคกว่าที่แบบโดนอย่างนี้ตาย
เอ้ามาหยิบปืนไม่ได้
ได้ไอ้นุ่ม อุ้ยโกดังมี
อือหือ
ทำช่ำ เหลือตัวท้าย
สุดท้ายอยู่ใส
อยู่นั่นแหละฝั่งนั้นอะ
Enemies ahead!
ติดติด
โอ้ย
หมดเหรอ
มา
มันมีลงแถว โกดังด้วยนะ
โอเคโอเคโอเค เวกเตอร์ลูกแม่
มาละดันมาละ
เหมือนเมื่อกี้ฝั่งโกดังปะ
ใช่ครับ
ใช่โกดังสอง
ไอ้บ้าเอ้ยยายังไม่มีอยู่ ซ้ายซ้าย
มันชุบไปแล้วนะ ระวังเน็ตนะ ระเบิด ต้องให้ตั้งใจเล่น M4 No Scope 30ไม่ถือว่าลุม อยากเล่นกับพี่เอิญจังได้สิ add พี่ไว้ยังอ่ะ เคย add พี่มาหรือยัง แต่แบบพี่ก็จะเล่นแบบเวลาที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะ
ใช้ M4 เหลือ
มือที่สามสวยงามเสมอเต้าเอิญคนเก่ง
โอเคครับ
อุ้ย ไหนเห็นว่าไม่สบายหายหรือยังครับ ยังไม่หายครับ แต่ว่าคึกมากเลยครับ <laughs> อยากมาทักทาย อยากมาทักทายคนดู กลัวคนดูจะลืม คนเหลือเยอะจัดเลย
ไม่มี M4 เลยไงวันนี้ ไม่ชอบปืนนี้เลย
เป็นอะไรอ่ะ
มีใช้ M4 ให้นะ
เอา
อ๋อ
เอาก่อนเลย
มีสองอัน
แอบมาแชร์ให้แล้วนะจำผมได้ไหมล่ะ ผมเคยเล่นกับพี่
ใช้แม่งคิวิสัน
เอิร์นแล้วกับพี่บุตรจำได้เอิร์นจำรูปโปรไฟล์ได้ ไม่อยู่นานก็ยังน่ารักเหมือนเดิม สวัสดีครับพี่เอิร์นสวัสดีครับ วะ เช เว อ่านชื่อไม่ออกพี่ CSJ เอา Arena Master มาจากไหนอาชายาค่ะ Arena Master
บ้านมีบ้านมีบ้านมี
rank Master ตอนนั้นมันมีให้เก็บ rank ใน Arena ถ้าถึง top พันใช่ปะ
เฮ้ยขวาก็มีบ้านก็มี
ใช่ถ้าถึง top พันตอนนั้นแต่มันจะมีกิจกรรมมาให้เล่นอีก เพราะมันมีมาสองรอบคุณเอิญอย่างเพิ่งลง stream นะเพิ่งได้มาดูเพราะการแจ้งเตือนมัน delay จริงเหรอ
ผมลาดมันมา
มันดีเลยใช่ไหม ช่วงเนี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้บ้านมันยังยิงอยู่นะ
ร้านมันไม่ทัน ก็เนี่ย
Marked a location.
บ้านมีเหรอ
ตอนแรกมันยิงอ่ะไม่กล้าวิ่งวะ น็อกวะเนี่ย
เคลียร์บ้านก่อนได้ไหม
บ้านน่าจะตัวหินด้วยออกมาเนี่ย
ผมดูขวาให้
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว
อะไรมี
มันเข้าไปแล้ว เข้าไปในซอกอันเนี้ย
Enemies ahead!
ไป เดินเคลียร์หน่อย
นี่แฟร์
นึงนะแป๊บนึง อุ้ยอุ้ย
วิอะไรอ่ะ มันยิงพี่เจเหรอ
ไม่รู้ใช่ปะ เหมือนมันยิงต้นไม้พี่เมื่อกี้
อุ้ย มันเนใส่หนู มันอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย ผมไม่เห็นมันวะ
เห็นมันไหมอ่ะ คุณ
ผมก็ไม่เห็นนะ
มอริสมันอยู่ห้องยอดปะวะ เดี๋ยวแห่เองอย่ามาเล่นแง่ข้านะ พี่เจ
ที่พาราไดซ์จะออกมา
ไปเร็วเดิน
เดินให้
เดินขวา
เดินขวาทางผมไหม
อืม อยู่หินฝั่งนู้น
Enemies ahead!
นั่นแหละ นั่นแหละครับท่านผู้ชม มันยังน็อกอยู่เลย
พาราไดซ์มากกว่าเนี่ย
น่ากลัวมากแม่ ไอตัวตรงนี้มันหายไปไหนวะ ค้างคามากเลยอะ แต่ช่างเหอะเอิญ อย่าขี้สงสัยเลย
นี่ไง
แสบนักนะ มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงไหน
ต้นไม้
Watch out!
เลยไปอีกอะ
ต้นไม้ตรงนี้
Enemies ahead!
พี่เจช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยบนราคา
ขึ้นไปทำไมลงมา
หมดไหมอะ
ยังครับยังหน้าผม
ยัง เห็นละ
ไม่ตายได้ไงวะ
อยู่ฝั่งนี้
ชุดแพนด้าปะ
ใช่ครับใช่ใช่ข้างบนหอ
โอ้ย ใจรอเพี้ยน ปั๊มยากันนะตอนนี้
โอ้มันขับรถวะ
พี่เจฝากด้วย ระเบิดมีปะ
เรียบร้อย ยังไง
มา ไป Let's go Let's go พร้อมที่จะกินไก่แล้วครับ ดีฮะพี่เอิญคิดถึงสวัสดี สวัสดี
แป๊บ
เดี๋ยวนะคุ้นมากเลย ชลดา คุ้นมากเลย คุ้นมากๆแต่ทำไมถึงจำไม่ได้
ที่ต้องไปข้ามตรงไหนวะ
ขอบคุณ25ดวงจากคุณ สั่งด้วยนะคะแสงคุณสั่งใช่อุปกรณ์อะไรครับโมเมนตัมครับแล้วจำเราได้เปล่าบอกตรงจำไม่ได้จำใครไม่ได้เลย จำใครไม่ได้เลยนอกจากพี่เพลง <laughs> สงสัยโดนยาแก้อักเสบเยอะมีแก้มแล้วน้องเอิญ โอ้ ไม่หนูกินเยอะ ช่วงนี้หนูกินเยอะหนูแบบ กินขนมกินจุ๊บกินจิบกินจุ๊บจิบกินจุ๊บจิบ
แต่แดมแต่แดมแทมเลยปะ
ไม่ใช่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 
อ้าว
เพราะเราควรเดิน
อืม เชี่ย หนูไม่อยากเดินผ่านตรงนี้เลยว่ะ ใจมันร้าว
เฮ้ยมีคนเอิญ
ภาพจ
ไหนไหน
หลังหินนี้
Watch out!
ไอตอนเรามองมันก็ไม่โผล่เนาะ
มันกำลังจะกระโดดน้ำเลย มันทำอย่างเงี้ย จึง
โหถ้าวงแข่งเป็นอย่างนี้นะแล้วแบ่งสองฝั่งนะโคตรมันอะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยบ่อย บ่อยอะตายกินสามเปาะ
ำซ้ายบน
ยิงใครอะ
Marked a location.
มา ว้าย
ผมเน็ตเข้าไปนะ
อ่ะ
ระวังเน็ตนะครับ
มันต้องเป็นช็อตที่รับกระสุน
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ คือตานี้ผมได้กินไก่แล้วครับ มันหอมฉุยจริงๆเลยนะ
ปวดร้าว ปวดร้าวมาเยอะ
คือต้องดูจะไปย้อนดู
แล้วผมจะแคปไว้ จะอัดวิดีโอไว้
แล้วเดี๋ยวเห็นหน้าแน่เลยช็อก ช็อก
ผมเห็นแล้ว
เฮ้ยมอไซค์ใครเนี่ย
น่ารักแบบนี้ลืมยากครับ <laughs> ไม่ลืมหรอก RQ เออนี่ดีครับคนสวัสดีค่ะคุณโย แอดแล้วรับไหม แอดอะไร
ผม
แอดเฟซเหรอ
ว่าถ้าเรานอนนิ่งๆเราน่าจะได้กินไก่
อยากเห็นเล่นกับไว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 หายไปไหนก็ไม่รู้ดิน่าจะหลับอยู่ตอนนี้ สวัสดีครับพี่เอิญสวัสดีครับ ใช้โทรศัพท์อะไรเล่นครับพี่เอิญ iPhone XR ครับอย่างดีด ผมมาโคตรดีดผมบอกเลย เอิญกับสโตย เอิญกับสโตยใครเก่งกว่ากันครับเอิญเอิญ
เอิญ
เอิญเอิญ เอิญกับสโตยใครเก่งกว่าต้องเอิญอยู่แล้วค่ะ ใจเย็นๆยังไม่หายคิดถึงเลย ก็เดี๋ยวมาใหม่ไง อ้อนเองอ้อนเออว่ะ พี่อ้อน <laughs> หนูลืม
เดี๋ยวมาใหม่เดือนหน้า
ในที่สุดก็มา stream แล้วคิดถึง
สี่ต่อ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ในที่สุดก็มา stream แล้ว
เฮ้ยวงเราชัดๆ นอนรอดีกว่า ว่าแม่งอยู่ในเมืองว่ะ
เมืองไหน
ยังคาใจกับมอไซค์ตรงนี้อยู่
หน้าพี่
หนูว่าแถวฝั่งหนู ไม่น่ามีแล้วอะ
ไม่ก็บนเขาที่เรามาเลย
อุ้ย เป็นไปได้ยังไง มันเจ็บมากเลย มันทำไมมันลงน้ำแล้วมันตายเลยอะ
หลังหินนี้
Watch out!
กินไก่แล้วทุกคน ในที่สุด
เราทำได้